สวัสดีครับพบกับ Magic Bear Academy นะครับผมมา อี พี นี้เป็นพี่หมีรีวิวไพ่นะครับผมหลังจากที่ไม่ได้ทำรีวิวกันมาเกือบเกือบหนึ่งปีเลยนะครับผมนี่คือสำรับแรกที่หมีจะหยิบมารีวิวนะครับนั่นก็คือ Bicycle Prehistoric ตัวนี้นะครับผม Bicycle Dinosaur นะครับมองวันผ่านตอนแรกเนี่ยพี่หมีเห็นตอนแรกคิดว่างูนะแต่จริงๆมันคือไดโนเสาร์นะครับผมด้านหน้ากล่องนะครับผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะอันนี้จะเป็นสีเขียวตุ่นๆหน่อยนะเพื่อนจะเป็นเหมือนแบบตัวซึนามิเด็กนะครับผมด้านข้างนะครับผมทั้งสองข้างก็ยังคงเขียนเหมือนเดิมนะครับเป็น Air Cushion Finish นะครับผมลายด้านหลังจะเป็นลักษณะแบบนี้นะจ๊ะมาทีนี้มาดูด้านในกันนะครับผมตรงลิ้นกล่องนะครับผมตรงลิ้นกล่องตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนอ่าเขาเรียกว่าเป็นกรงเล็บไดโนเสาร์นะขีดไว้อย่างนี้นะครับผมแล้วก็ตรงที่เขียนว่าอ่า bicycle ตรงนี้ก็จะเล่นเป็นลายโค้งๆนิดหนึ่งนะครับผมมาที่นี้ด้านในกันใบแรกที่เราเห็นกันนะครับผมนั่นก็คือไพ่โฆษณานะครับผมแบบนี้ด้านหลังไพ่นะครับผมก็คือจะเป็นแนวแบบ two way นะครับผมไม่ใช่ one way นะก็คือหันด้านนี้หรือหันด้านนี้ก็จะเป็นลายเดียวกันนะครับโจ๊กเกอร์นะครับผมสามารถเอาไปเล่นกลเป็น color change ได้นะครับผมโดยที่โจ๊กเกอร์เนี่ยใบหนึ่งก็คือจะเป็นอ่าไม่มีสีเลยส่วนอีกหนึ่งใบนะครับผมก็คือจะลงเป็นเขาเรียกว่าลงเป็นสีสำหรับนี้นะผมก็คือสีเขียวกับสีแดงนะครับผมมันจะเป็นแดงตุ่นๆหน่อยนะจะไม่ใช่แบบว่าแดงแบบสดๆเหมือนที่เราเคยเห็นนะครับผมมาเที่ยวนี้เรามาดูตัวกันที่แถมก่อนครับผมไพ่ที่แถมนะครับผมใบนี้เป็น double back นะครับผมก็คือเราสามารถเอาไปเล่นกลได้นะครับผมตัวนี้อ่าแล้วก็หน้าไพ่นะครับผมหน้าไพ่ทุกอย่างยังคงเป็นแบบ Standard Poker Size ทั้งทุกอย่างทั้งหมดเลยนะผมเป็นหน้าไพ่แบบ Standard เลยนะครับผมแต่ที่จะเพิ่มลูกเล่นเข้ามานะครับนั่นก็คือ Ace แต่ละตัวนะครับผม Ace แต่ละตัวเนี่ยก็คือจะทำเป็น Jumbo Index แบบนี้เลยนะครับผมตัวลายดอกไพ่ก็คือจะใหญ่แบบนี้เลยนะครับผมอันนี้ Ace โพแดงนะครับผมส่วนอันนี้ Ace ข้าวหลามตัดนะครับผม Ace ดอกจิกเหมือนกันเลยนะครับผมก็ทำแบบนี้นะครับผมและพิเศษนะสำหรับนี้นะผม Ace โพดำเนี่ยสวยมากเลยนะผมก็คือจะเขียนเป็น Bicycle Prehistoric แบบนี้เลยนะผมแล้วก็จะมีกรงเล็บเหมือนกันเลยนะครับสำหรับนี้ประมาณนี้แล้วก็ความแข็งของตัวไพ่สำหรับนี้นะผมเดี๋ยวมีน้องๆถามแน่นอนนะผมความแข็งเนี่ยต้องบอกว่าจะแข็งกว่าตัว Bicycle ธรรมดานิดนึงนะผมจะเป็นอารมณ์ประมาณแบบเหมือนกึ่งๆเกือบเกือบอลาดินเลยนะครับผมตัวนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองใบนี้ดูนะครับผมเนี่ยความแข็งมันนะครับผมเมื่อเทียบกับตัวธรรมดาพี่หมีคิดว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างแข็งกันเลยทีเดียวนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครชอบการรีวิวไพ่อย่างนี้อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ประชาสัมพันธ์ก่อนที่จะไปจากคลิปนี้นิดนึงนะครับผมก็น่าจะช่วงมาสักเอ่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะผมพี่หมีได้มีการไลฟ์นะครับผมในในช่อง Magic Band นั่นแหละนะครับผมก็มาไลฟ์พูดคุยกับน้องๆกันแหละนะครับผมแล้วก็ จริงๆตอนแรกเนี่ยกะว่า Magic Bear เนี่ยก็คือจะแค่รีวิวไพ่อย่างเดียวเลยนะผมเพราะว่าเอาจริงๆไม่ ไม่รู้ว่าเราจะเอากลไหนมาสอนแล้วนะเอาจริงๆแต่พอเราเริ่มไปดูแบบไม่ได้ดูมันนานๆเนาะพอเรากลับไปดูเฮ้ยมันก็จะมีกลนั้นกลนี้น่าสอนเพิ่มขึ้นนะผมก็ เดี๋ยวพี่หมีขออนุญาตเป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับผม คลิปสอนมายากลนะครับผมหนึ่งอาทิตย์เนี่ยพี่หมีจะพยายามลงให้ได้สองคลิปนะครับผมถ้าไม่ได้เนี่ยคือได้แค่คลิปเดียวนะน้องๆนะ แต่อย่างน้อยเนี่ยก็คือจะมีแน่ๆนะครับผมอาทิตย์ละหนึ่งคลิปที่เป็นสอนนะครับผมแล้วส่วนที่เหลือนะครับผมพี่หมีตั้งใจว่าจะพยายามรีวิวไพ่ให้ได้วันละหนึ่งคลิปนะครับผมแล้วก็สำหรับน้องที่เพิ่งมาติดตามพี่หมีนะตอนนี้นะครับผมพี่หมีมีช่องทางทาง TikTok แล้วหรือแอปดำนะครับผมก็ชื่อเดียวกันเลย Magic Bear Academy นะครับผมแล้ว ถ้าน้องคนไหนอยากเป็นเจ้าของไพ่สวยๆแบบนี้นะสำหรับที่หมีรีวิวนะครับผมเกือบทุกสำรับพี่หมีจะมีขายนะครับผมสามารถกดที่ ลิงก์ ใต้ด้านล่างได้เลยนะครับผมมีช่องทางทั้งเอ่อ Shopee นะครับผมทั้ง TikTok Shop นะครับผมแล้วก็ทั้ง ไลน์ นะครับผมสะดวกช่องทางไหนสั่งช่องทางนั้นได้เลย นะครับผมสำหรับ อี พี นี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับฝึกกลไกเยอะนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายฝากกด subscribe นะครับ